สวัสดีธรรมส้มเนาะถือว่าคลิปนี้นี่เห็นบอกเครื่องพี่น้องเลยอ่าเต็มเลยเนาะก็คือถือว่าเป็นเครื่องอ่ากมาจากอ่าแม่เกียร์อนเนาะอ่าเสว่าทินท่านบันเกิดเพิ่นกกอยู่ที่อ่าบ้านนาตอนยเนาะเมืองสัญญาแข้งสัญญาบุรีพี่น้องเลยแต่ว่าตอนนี้ทางแม่เพิ่นอยู่ทางอ่าไปอาศัยอยู่ทางสหรัฐอเมริกาแต่เพิ่นกาบโบได้ลืมอ่าบันเกิดเมืองนอนเนาะอ่าบ้านเมืองอ่ามีความเลือดฮอนมีความคาดเคลื่อน พ่นกรยืนมือเข้ามาช่วยตลอดพี่น้อยเอ้บ่าวรา,ายล่าย,ยางเนาะ,ะขอบุญขอบคุณนาอีแม่เดอ้อสวัสดีวันนี้เนาะจะเป็นคลิปที่บ่าวนำจะได้อ่าแจกใหญ่เครื่องเนาะอ่าส่วนเครื่องจํานวนหนึ่งก็ถือว่าเอาไปให้ลูกๆเนาะจะเป็นอ่าเมตซี่แค่เบาอีกังต่างต่างเนาะพอลูกไปพุ่นมดกัด้หอไปพุ่นมดพี่น้อยอเสื้อผ้าอ่อรคือกันเนาะอาจจะมีรายล่า,ลาจำนวนนึแ่แต่กันยังเลื่อนนี้นี่เอออันนี้ก็จะได้แบ่งกันพี่น้อยเอ้ เนาะอ่าอันนี้เป็นผ้าอ่าเป็นผ้าเซตโตเนี่อันนี้มีหนึ่งสองสามอ่ะเอาพุระอันเลยฮะจี้กอาเลยจีกละอาพุระอันเดอ้อ MM. เป็นผ้าเซตโตเอาลองจีกดูอาบัน,นล้วมาเซตเออผ้าเซตเนี่เป็นผ้าเซตเนาะอ่าเซตเลยให้ท่ละอันท่ละอันพี่น้องเลยเนาะนี่มักซีได้เอาไว้ เนี่อันนี้พาเซ็ตเด้อเฮอ่ามักซี่ได้อ่ะท้ายวิดีโอจิงจะให้เพิ่นขอบุญขอบคุณเนาะอ่าตอนนี้เพิ่นเลือกเอาโอเคเอาพลดอันเด้อพูดอันไหนเด้ออ่ามาต่อมาพี่น้องเว้ยก็คือตัวนี้อ่ะอันนี้มีอยู่อ่าซองอันเนาะอ่าเอ่ะจะไปก่อน เอาไว้ให้สอติกอันนึงก็ได้อืมอืมมออันนี้ละก็มีนี่พี่น้องเลยเออน่าจะพอดีเนี่ยอันนี้ซองพอดีให้กันพลันเลยฮะอันนี้อ่าเอ้าแบกกันพลันจี๊กออกเลยเป็นผ้าเซ็ตเด้ออ่าผ้าเซ็ตหน้าเซ็ตตาเซ็ตคิ้งบ้านหน่ออ้ออันนึงให้พอน้องจัดอันนึงพอดีกับพลันเลยเนอที่ติมันอยู่ปลาครับมันอยู่ปลาคนเนาออ่าฮะ นี่เด้อ<ต>พาเซ็ตเด้อพาเซ็ตเออนี่ได้พูดอันแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าเข้มโดยโดยฮะแมนมาบัดนี้บัดนี้บัดนี้สิว่าอันนี้นี่เบิง้งอันนี้ไปให้ลูกสาวพูดอันเนาะ4ีอันอ่าหนึ่งสอง,สองพอจัดเกี่ยมใส่เครื่องพี่น้องเนาะสองสามีได้กับคืนเอาไป บักตัวงามเอาไว้ตัอันบัต้องเอาซีเดียวดพี่น้องเอ้ยก็จมักซีเดียวกันเนาะ1 2 3เอาซีเดียวเลยอันนี้นี่อันนี้ให้อ่าลูกใส่ยงาเตาน้อยจอมใจน้องมุกนี่นี่เนาะไว้พอบ่าวบ่นําจะเอาไปไว้อยู่บ้านอันนี้นะอ่าเพิ่นว่าเอามาให้จุอ่าเด็กน้อยนี่แหละ สวัสดีน้อยสำไปพูดอะไรได้พี่น้องเอ้ยส่วนตั้งนี้เนาะตั้งนี้มีตั้งนั่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ออกเออกมานั่งเลยเด้อนี่เด้อนับแต่มมือนี้ต้นไปเสีใดเด้อเออนี่บอลนุ่นกับเบิ้งพาเนาะอ่บน้่งแล้วก็เซ็ตเด้อน้องเด้ออ้วนแล้วก็ซักเด้อแล้วตั้งอันอันนี้คือกันอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนาะ อันนี้กับหุ่นอยู่อยู่ล่างหุ่นอ่าพากันปัอยู่ล่างกันนั่งอยู่ล่างเด้อนั่งเล่นนั่งกินข้าวเด้ออ่าไปซะเลยนับแต่นี้ต่อไปเนาะอ่าแล้วก็อันนี้เป็นบวยเนี่ยเป็นบวยนี้บวยนี้เป็นโอ้อาบน้ำเด้อพากันปั้นกันเด้ออ่าปั้นกันผู้ใดไปเอาจากกันก็เอาเด้ออ่าไปปั้นเลยปั้นกันเพื่อนเลยโอ้ยเหนื่อย อ่าพุทธายกษ์ไก็ออกซั่นกันเด้อเออทักอาบน้ำอืมกบ้านเนี่ยละคันว่าคันมีแล้วก็เอาเมียนไว้บ้านมันโพดมันนั่นและก็เอาไซไม่อ่าอะอันนี้เป็นสลิปของผู้หญิงอันนี้น่ะเอางามๆเอาเลือกเลือกเอาอ่ะเออเลือกเอาเลือกเอาเลยสลิปไม่ไหมล่ะคุณน่ะยังมีกล้าเลยนี่เอาเลือกเอาเลยสลิปเด้อสลิปของผู้หญิงทางนั้นเออ อพุลาอพุลา2ซาเบิ่งเฮาซาลี่เด้อเฮาซาลี่เด้อน้อฮะอ่ายังมียังมีกล้าใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะเครื่องอ่าทางาแม่เียวอนเพิ่นอ่าส่งมาเนาะนี่อาซาลีสลิปงามๆกนี่เห็นบ่ยังใหม่ๆยังมีกานะ น้ามักบ่อ่อาโอเคมกักเนาะบาในต่อมามาในไหนต่อมาเราเป็นอันนี้เอออันนี้เราเป็นว้าบ่วงโอ้โลหมดเบิ่งบ่อลน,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 นู้นขอบคุณว่านี่ฮะเขาจะไปเมียนเก็บเนาะเอาเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะนี่เอ้าอันนี้จองจองเอาไวปขวกินเด้อฮุ่นเอาไปฮุ่นเด้อแล้วนู้เนเด้อ แหน่ขอเก็บเอาซาเลยบัดนี้เด้ออ่าเปิเอาพี่น้องเอ้ยอ่าเฮาบ่มอบให้เจ้าซาเขาก็เจ้าบ่บ่กล้าใส่พี่น้องเขาก็จไว้น้อนี่แหละตลอดไปเลยอ่ะอ่เด้อมื้อแลพักันไปคักินเด้อ่มีจองมีมีอันตตักน้ําแกงหั่นและมีคัวผักเด้ออันนี้จะเป็นโอ้ยงจองตัวนี้คือบ่อันนี้ก็มันจองหมดอันนี้นะเอออันนี้มันบ่วงโอ้ยบ่วงนี่เซะเลยพี่น้องขอโทษขออภัย อ่าฮะไปล้างมื้อเด้อฮะบ่วงนี่นะล้างมาอ่าจะเฮ็ดจังซี่แหละพี่น้องคั่นบ่คั่นบ่บ่ให้เข้าใส่เขาก็บ่ใส่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่อ้าวอันนี้มันตู้ใส่บ่วงเด้อนี่นี่ตใส่บ่วงนี่มันจะมีอ่าเวลาเปิดสมมุติว่านี่นี่เปิดนี้เนาะนี่นี่บ่วงเฮาก็บ่วงเฮาก็ใส่ตังนี้เด้อนี่นี่ตังนี้ก็ได้เด้อนี่ เออแม่นล้างงามๆแล้วก็ใส่ไว้เนี๋ยวนี้นี่โอ้ย niak บูมิเมก่องนด้พี่น้องเอ้ยอือโอ้ยอันผู้เซาก็ใส่บ่เป็นพี่น้องอันก็ได้แน่ซาเนี๋ยนี้เด้อพวกน่ะเด้อเวลาสิกินแล้วก็อมากินแล้วก็ล้างมาใส่นี้อันนี้เอ่อแล้วก็ปกไว้นี่เห็นบ่แน่เด้อสบายเด้อแน่อ่าอันนี้บดนี้นะ

ห๊ะอันนี้เอ้านู่นเอา1โอ้ตกซ่บขอโทษห๊ะอันนี้น่ะใส่1ใส่เริ่มกัน2เอาอืมโอเคอ้าบานี้อันนี้ละโตใส่อาหารเด้อแเปิดซะนีเนาะอาหารแล้วก็ปกเอาไว้ให้อันยนอันแมงวันกินเด้ออ่เอาไว้เอาไว้นี่ก็ได้ผู้ใดเอาก็ได้เอาไว้ให้าลี่ก็ได้อันนึงเด้อ សលីអោ១អោ១អើលកឲ្យនេះអា១เนาะអឺអើเนาะនោះเนาะណែលបនឹងឥ່ນនោះអោ១អឺមែនឲ្យនេះឡើអឺអោអានីនេះអានេះມັນខ្ជាងเนาะខ្ជាងກັບອັນຫມົນເຂົ້າເດີ້ណែអោ១ເຂົ້າអឺອາຫມោໃບហឹមហាອັນນີ້ມັນຮວດណែຮວດເອີຈັງຊີດໃດຢ່າຊິຟັນເດຊິຟັນណែອោໃສ່ດໍາກັນກໍໄດ້ນະ นะใส่นํากันอันเมื่อกี้นี่ให้แม่เฒ่ามีหั่นเด้บิ๊กถ้าอันน้องมึงแรงไปเอาอันเอื้อยยายสิพวนอยู่ไสโอปอันมันน้อยอ่าใส่นํากันนี่ก็ได้นอือสําับ่มันบ่เป็นหยังบ่แม่นมาสิแ้วยาใส่นํากันเอาได้ก็ได้เอออืเออยงตัวนี้เนาะเอาตัวนี้ไว้ใส่เครื่องเด้ออ่า ตัวนี้เอาซาลีเอาอันหนึ่งบ่าว au, เอาเอาไปเชื่อเครื่องบ่าว, <au. S 1> วอเอาไม่ทำมีเอาไปเชื่อเครื่องเด้ออ่าอันนี้ไปให้อันกอาดทรายจันอันหนึง่งอ่าเอาไปเชื่เครื่องเด้อเอาเช่เครื่องนี้อันนีน้นี่อ่าไอ้นู่นเอาหนึ่งเออไปเชื่อเครื่องเด้อเอาซองอัน,น ซ้อนก็ได้อ่านี่ครับอืมแล้วอันนี้น้องอันไปห้ามแม่ท้อแพทแม่ท้อพูดเด้อเพื่อนยั่งเนาะเออาฮะถือว่ามาฮอดนี้กันเอ้าอันขอบขอบใจทางอันแม่เจีวอนเลยเด้อเอ้าครอบใจแม่เจีวอนเด้อหมายครอบใจแม่เจีวอเด้อแม่เจียวอนแม่เจีวอเด้อโดยเนาะอ่าเอ้าคอบใจเพื่อนเด้อครอบใจแม่เจียวอนเลย ขอบใจเง้อโดยเอาหัวน่ะขอบใจได้วะขอบขอบใจขอบใจพ่อแม่เจวอนเด้อวะไหมขอบใจเหมาเด้ออ่าเฮ้ินีได้วะเินศรีได้วะเฮ้ศรีอะไรนะเฮ้นฮ้เฮ้เ้เอาไอ้คุณขอบใจแม่เจวอนหน่อยขอบใจแม่เจวอนเด้อแม่เจวอนเด้อขอบใจเด้อแม่เจวอนเด้อโดยเอาในบ้านตื้อบุคคลเลยในขอบใจเด้อวะไหม คักเลยเนี่ยคักเลยเนยเอาเติมมาเติมอ่ะขอบคอบใจเด้อใจอะไรเด้อแม่บอเลเด้อโดยจกักซี่โอ้ออเอ่น่ะเฮ่าอายไปแน้วมักขึ้นกองพันดนโดนมาเห็นเธอหนึ่งอา่อาฮะน้องน้องซาลี่เขง,งามอันขอบใจอันแมเ่จเจียวอนเด้อคอบใจแม่เจียวอนเด้อขอบใจเชีบอนแม่เชีบอนเด้อแม่เจียวอนแม่เชีบอนนี่เดี๋ยว่าเนี่ย ขอบใจงามๆเอาจิตไทยหูพร้อมขอบใจเด้อแม่เจียวอนแม่เจียวอนโดยฮาขอบใจเพื่อนแดงเมียเขาน้าเผาขอบใจแม่เจียวอนเด้อชักใจบ้บอนโดยอ่าอ่านี้ขอบใจแม่เจียวอนเด้อขอบใจโดย อ่าโอเคเนาะแม่เนาะเออเห็นบอกเนี่อ่าเพิ่นดีใจแล้วนะเพิ่นครอบอกครบใจแล้วกระคอให้แม่จงอยู่ดีมีแห้งจนร่ำจนรวยนะแม่เด้อร่ำรวยเกานายิงย่งยิ่งขึ้นแม่เอ้ยสุขภาพร่างกายแข็งแรง,แงหน้าที่การงานการเงินทางส่วนตัวและครอบครัวก็ขอให้ทางยาแม่เจียวอนเนาะแล้วก็ทางพ่อเพิ่นเนาะก็คือพ่อสติปวอนเนาะ <c oughs> ถ้าคอยจะดีมแห้งเด้อพ่อเดอ้อแม่เดอ้ออ่าร่ลำรวยทุกอย่างแม่เอ้อขอยให้ดียิ่งยิ่งขึ้นอ่าเป็นโฮมโฟมใส่ให้ลูกให้ล้านโดนๆและตลอดไปเดอ้อแม่เด้อสาธุสาธุาธอ่าความเจ็บอย่าสุดใดความไขออมาาม้อยู่สุดใดมีเคาะยาสุดใดมาผ่านมันยาสุดใดมาเบียดอ่าไปทางใดก็ให้มีคนช่วยคนสู้ไปทางใดก็ขอให้มีซื้อเสียงลือนาะ มีคนนับถือหน้าถื่อตาแม่เอ้ยขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างจงก้าวขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นย่อยิ่งยิ่งขึ้นได้แม่เดอ้อเนาะสาธุสาธุขอพระเจ้าจงวอวยพรปกปักรักษาขอให้ความดีความงามที่แม่เจวอนได้สร้างมาเพราะว่าจะเป็นทางพี่น้องต้องเลื้ยงบ่จะเป็นคนทุกคนยากบ่จะเป็นหงเฮียน อันใดก็ดีก็ขอให้มาปกป้องษาครอบครัวของท่านแม่เจวอนหรือญาแม่เจวอนให้อยู่ดีมีแห่งปราศจากจากโรคภัยไข้เจ็บอ,อันสัวหายต่างๆทางปวงเดอ้อสาธุเนาะอ่ะคลิปนี้บ่าวนำก็จะขอลาทุกท่านไปเพียงสำนีเด้อเนาะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสพาคลิปนี้บ่าวนำขอขอคำว่าสบายดี